ในที่สุดก็ได้ตามคาดหวัง ได้น้องสาวมาแสดง เอ็ม วี เพลงใหม่
ชื่อเพลงว่า
พี่ชาย
ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจ
สักท่อนไหมร้องได้ยังร้องได้ยัง
<coughs> ได้
แค่ถอยออกมา
ไม่ใช่ พี่ชายครับ สวัสดีครับพี่ครับจำน้องสาวคนนี้ได้
นี่ก็จำได้บ่ได้ก็บอกมาลา
ลาลาฝากติดตามด้วยนะ
ลา คนละเพลง ฉันก็เป็นอีกคนที่คอยถนอมทั้งกายและใจ เธอคงเห็นฉันเป็นแค่เพียงพี่ชายที่คอยปลอบโยน เมื่อยามเธอต้องเสียจริงๆคีย์แท้มันสูงแบบนี้ไหมวะ เมื่อยามเธอต้องเสียมาตัดใจให้ได้สักครั้ง พี่จะร้องเพลงให้ฟัง ตั้งใจฟังอายนะเด้อฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับ